ดีใจฮะว่าเออมีโอกาสที่จะเอา Indian ไปจอดไว้ในบ้าน
เนาะ
ที่ไม่ไม่ได้ขับว่าเป็นไรขอจอด <laughs> เป็นรถในตำนานรถที่อยากได้มานานแล้ว
สวัสดีครับ ผมนูโนหนึ่ง Indian พระรามห้านะฮะโหมีดอกไม้อย่างนี้รู้เลยนะฮะว่าไปไหน เอาไปให้สาวดิฮะหยอกครับ วันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะฮะ เรากำลังจะไปส่งมอบรถนะฮะ เป็นสเกลสี maroon metallic นะฮะ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม ไปกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้กุญแจจะอยู่ด้านนี้ อันนี้แนะนำก่อน สมมุตินะพี่ถ้ามันหายทั้งชุดสำรองก็หายอะไรเงี้ย ก็ส่งเลขนี้มาก็ต้องสั่งใหม่ ดูค่า อันนี้จับทิปเนาะ ลูกเล่น ค่า R R P M ให้เสียงปั๊มติ๊กทำงาน เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เรากดสตาร์ทแค่ทีเดียวไม่ต้องกดแช่ ลองนั่งลองเบิ้ลดูได้ครับ เอาเลิกเอาชัยนะฮะ
เออเนี่ยมันพ่อประตูไม่สุด
แล้วก็อันนี้ที่ติดตั้งให้เพิ่มนะครับ พนักพิงหลังเรียบร้อยหมดแล้ว
จ่ายจ่ายตังค์เพิ่มไปเมื่อวาน
ครับ ขอโทษอันนั้นต้องขอโทษด้วย
เราดับเครื่องดับเครื่อง
ใช่อึ๊บ แล้วก็บิดสวิตช์กุญแจ หรือว่าจะบิดสวิตช์กุญแจเลยก็ได้แล้วแต่ถนัด
Indian เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ รู้สึกว่าไปแข่งที่บ่อเกลือใช่ไหมชนะ ของอเมริกานะครับผมดูมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยดูเรื่อยดูรถมาต้องหลายยี่ห้อแล้วเขาจัดงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ไหมงานมอเตอร์ไซค์ครับก็ไปดู
ครับผมก็ไปอันนั้น
ก็ไปดูทุกครั้งครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสที่มีโอกาสก็อาจจะซื้อไว้เฉยไม่ค่อยได้ขี่ครับเน้นจอด <laughs> ผม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ รถมาส่งแล้ว
รู้สึกว่า
ตื่นเต้นไหมครับ
ดีใจฮะว่าเออมีโอกาสที่จะเอา Indian ไปจอดไว้ในบ้าน
เนาะ
ที่ไม่ไม่ได้ขับว่าเป็นไรขอจอด <laughs> ครับผม
เราก็รู้เลยแล้วมันคือแบรนด์ในตำนานเนาะ
ครับผมเป็นรถในตำนานรถที่อยากได้มานานแล้วแต่ก็ไปดูอยู่เรื่อยนะฮะ วันนี้มีโอกาสก็ได้ สัมผัสตัวจริงวันนี้ <laughs> ของเรา
โอเค ขอบคุณมากครับ ยินดีด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ